mocowiz dot com สวัสดีครับในวันนี้นะผมก็จะมารีวิวสินค้าเป็นเครื่องออกกำลังกายบริหารหน้าท้องลดพุงสร้างซิกแพคตัวใหม่นะครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องออกกำลังกายบริหารหน้าท้องยอดฮิตไม่แพ้เครื่องรุ่นอื่นๆนะครับเครื่องนี้ก็คือเครื่องออกกำลังกาย AB Rocket Twister นะครับจะมีสีแดงสวยงามอย่างที่เห็นครับอ่าก็จะมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องแล้วก็ ประกอบให้ดูเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้ได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำก่อนนะครับว่าเครื่อง AB Rocket เนี่ยเป็นเครื่องออกกำลังกาย ที่เน้นการบริหารหน้าท้องเป็นพิเศษนะครับเนี่ยเครื่องนี้จะสำหรับคนที่เน้นเน้นบริหารหน้าท้องหรือพุงใหญ่ๆต้องการสร้างซิกแพคเนี่ยก็ขอแนะนำ AB Rocket Twister ตัวนี้นะครับ จะจะมาแกะกล่องสินค้าให้ดูกันนะครับเครื่อง AB Rocket Twister เนี่ยเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากในต่างประเทศนะครับทางเรานำเข้ามาจำหน่ายให้กับผู้ที่รักสุขภาพสนใจการดูแลรูปร่างหุ่นให้ fit firm ดูดีอยู่เสมอนะครับ สนใจที่จะสร้างซิกแพค นะครับให้แบบ fit and firm นะก็ สามารถเป็นเจ้าของ AB Rocket ตัวนี้ได้ครับนะฮะ ภายในกล่องสินค้าก็จะมีนะครับ อันนี้ตัวตัวจับด้านข้างครับอันนี้จับด้านข้าง อ่า อ่าใครอยากเห็นนะครับ เบาะนะครับเบาะ เบาะส่วนพนักหลังของตัวเครื่อง นะครับ ก็จะมีอะไรมีสปริง อ่าอันนี้สปริงแรงต้านเนี่ยมันจะมีด้วยกันหกตัวมันจะใช้ทีละสองตัวนะครับมันจะมีแรงต้านต่ำแรงต้านทานปานกลางแรงต้านทานสูงนะครับสีแดงสีน้ำเงินสีดำบอก mark ไว้อยู่ครับ สีน้ำเงินเนี่ยคือแรงต้านต่ำสุดนะครับสีแดงคือแรงต้านกลางๆนะครับส่วนสีดำเนี่ยคือแรงต้านสูงสุดครับ นะ ก็จะมี คู่มือวิธีการใช้งานและการประกอบเบื้องต้นนะครับ และก็จะมีนะ มีซีดีแถมมาในกล่องนะครับ AB Rocket Twister Extreme ห้า Minutes Rapid Fire Workout นะครับอาจจะสอนเป็น ซี ดี เอ่อ วี ซี ดี สอนวิธีการออกกำลังกายการ burn ไขมันหน้าท้องการสร้างซิกแพคนะครับทำยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเป็นเคล็ดลับจากเทรนนิ่งระดับโลกที่เขา นำเคล็ดลับการออกกำลังกายการบริหารหน้าท้องเนี่ยการบิวซิกแพคไว้ในนี้นะครับห้านาทีต่อวันเท่านั้นนะครับภายในเห็นผลภายในการเปลี่ยนแปลงเห็นซิกแพคภายในสามสัปดาห์ครับนะครับเขาจะ มีไว้เป็นอ๋อไม่ใช่ซีดีเป็น ดี วี ดี นะครับ ดี วี ดี วิดีโอนะครับ นะ โอเค การประกอบสำหรับลูกค้า ส่วนมากลูกค้าที่เป็นผู้หญิงก็ท่านสุภาพสตรีก็เกรงว่าจะซื้อไปแล้วประกอบไม่เป็นก็ไม่ ยากนะครับจะประกอบไม่เป็นเพราะว่ามัน ก็ประกอบง่ายมากครับ ส่วนอย่างที่เห็นครับมันหลักๆมันก็ ก็ประกอบมาให้แล้วครับแค่เอามาส่วนหลักของตัวเครื่อง เข้าด้วยกันมันก็ใช้งานได้หรือดูตามวิดีโอที่ผมทำให้ดูเนี่ยฮะก็สามารถทำได้ อ่ะกางออกนะครับกางออก เริ่มต้น ดูอะไรก่อนดูส่วนเบาะ ส่วนเบาะส่วนโครงหลักส่วนมือจับใส่สปริงโอเคเล่นได้เลยครับ อ่ะก็ใส่เข้าไปครับอันนี้ใส่ไปง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ เรียบ <laughs> ดีร็อกเก็ตอันนี้มันเป็นฟังก์ชันสำหรับการบริหารเอวสะโพกนะครับ เนี่ย เบาะสามารถหมุนได้สามร้อย สามร้อยเออไม่มันไม่มันจะติดนะครับถ้าหมุนโดยรอบมันจะไม่สามร้อยหกสิบองศาแต่ว่าใน การใช้งานก็หมุนซ้ายหมุนขวาประมาณ ร้อยร้อยแปดสิบองศาก็ถือว่ามากแล้วครับนี่ นะ ก็ ใส่ ใส่มือจับ มือจับด้านข้างเวลาเราเล่นทรงตัวกลัวล้มอะไรอย่างเงี้ย อ่ะใส่ด้านนี้ครับด้านนี้กับด้านนี้ให้เข้ากันเพราะว่ามันจะสังเกตนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกตัวล็อกจะอยู่ทางด้านขวาของเครื่องนะครับ นะมันจะไม่เหมือนกันนะครับนะ อันที่มีเห็นไหมตัวรูล็อกเอามาใส่ทางด้านขวานะครับเพราะว่ามันจะล็อกเครื่องไม่ให้ไม่ให้เบาะมันหมุนนะครับในกรณีที่เราเล่นท่าซิทอัพอยู่โดย เราจะไม่ให้เบาะมันหมุน นะครับ เข้าไป ที่เรียบร้อย อ่ะบีบแล้วก็ค่อยใส่นะครับมันจะเป็นสลักที่ล็อกไว้อยู่นะครับ ติดเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ จุด อ่า อ่าเราต้องใส่เข้าไปสองข้างพร้อมกันนะครับ อ่า อ่าอ่า โอเค นะก็ใส่สปริง ก็เลือกเอาครับว่าจะ ต้องการสปริงแรงต้านน้อยแรงต้านปานกลางหรือแรงต้านสูงสุดนะครับ อ่ะในตัวอย่างผมก็ใช้สีแดงไปก่อนนะครับสีแดงก็คือความต้านทานปานกลางนะครับปานกลาง แรงต้านทานปานกลางก็ จะเครื่องขึ้นมาก่อน ใส่เข้าไป นี่ครับ อืม นะครับ มีฝาปิดมาสี่อันหนึ่งสองสาม สี่นะครับใส่ข้างแล้ว สองตัว หมุนหมุนหมุน อันนี้แค่หมุนปิดไม่ให้ สปริงมัน เคลื่อนหลุดเวลาเราใช้งานนะครับ จริงๆมันก็ไม่หลุดอะไรง่ายๆขนาดนั้นอยู่แล้วครับ อ่ะ เย่ ก็เหมือนกันนะครับ โอเคพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องจะมีสลักให้ตัวหนึ่งนะครับเป็นล็อกล็อกตัวนี้ เวลาที่เราไม่ได้เล่นท่าทวิสบริหารเอวสะโพกนะครับ ไม่ให้เบาะมันหมุน ไม่ให้เบาะมันเคลื่อนนะล็อก แน่นหมุนไม่ได้ละโอเคนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบการใช้งานให้ดูนะครับ เก็บสลักตัวนี้ก่อน อ่า การใช้งานก็มันก็ง่ายๆนะครับ ข้อนั่งครับ เตรียมตัวจับไว้ มันไม่ยากครับมีท่าเดียวแค่นี้เลยครับ นะ ตัวลูกโฟมด้านหลังมันจะหมุนได้นะครับหมุนไม่ให้มันเสียทานหลังเรามันจะและในขณะเดียวกันก็จะเป็นการ รองรับ กล้ามเนื้อบริเวณแผ่นหลังและก็กระดูกสันหลังเราไม่ให้มีการกระทบกระแทกนะครับ ไม่เช่นนั้นเวลาเล่นท่าซิทอัพแบบไม่มีเครื่องช่วยนะครับ การบริหารหน้าท้องแบบ ตอนนอนราบกับพื้นธรรมดานะครับ อาจจะ มีการบาดเจ็บเคล็ดขัดยอกกันไปได้นะครับ ถ้าเล่นนานๆนะ โดยที่ไม่มีเครื่องช่วยนะ เครื่อง AB Rocket Twister ของทาง MOCOWIZ เนี่ย จะช่วยในเรื่องของการ build six pack แล้วก็ช่วยให้ร่างกายเรา บริเวณหน้าท้องเนี่ยมีซิกแพคที่สวยงามยิ่งขึ้น บริหารหน้าท้องกล้ามเนื้อบริเวณซิกแพคได้ครบทุกส่วนนะครับ ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างด้านข้างนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ เวลาจะเล่นท่าบริหารตัวสะโพกก็ เดี๋ยวนะครับถอด เอาสปริงออกก่อนนะครับ วางลงไป นั่งนะครับจับนะครับจับแน่นๆก็หมุน นะ ก็ สลัดออกก่อนนะครับ ซ้ายหมุนขวาขวาซ้าย อันนี้จะเป็นการบริหารช่วงนี้นะครับ ช่วงล่างสะโพกต้นขาลงไปนะครับ รู้สึกว่า มีการ ออกแรงที่กล้ามเนื้อบริเวณนี้มีการปวด เล็กน้อยนะครับจนถึงมากที่สุดเมื่อเล่นไปสักระยะนะครับ เครื่อง AB Rocket เนี่ยฮะ เครื่องออกกำลังกาย AB Rocket เนี่ยมันจะเน้นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณ หน้าท้องสร้างซิกแพค แล้วก็จะบริหารช่วงล่าง เป็น เฉพาะจุดในก็เป็นกรณีที่เน้นๆนะครับสำหรับใครที่เน้นการออกกำลังกายบริหารช่วงลำตัวช่วงซิกแพคเนี่ย หรือว่าช่วงต้นขาสะโพกเลยก็ขอแนะนำนะเครื่อง AB Rocket ตัวนี้นะครับพร้อม ดี วี ดี วี ดี วิดีโอสาธิตการใช้งานนะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าเครื่องออกกำลังกาย AB Rocket Twister จากบริษัท mocowiz dot com นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสนใจสินค้าอย่าลืมนะครับเข้าไป เยี่ยมชมติชมกันได้ที่ แฟนเพจ Facebook แฟนเพจของเรานะครับหรือ โทรเข้ามาสอบถามโดยตรงกับพนักงานของเราได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาร่วมพูดคุยสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ s mocowiz นะครับเติม s ข้างหน้านะครับตามด้วย mocowiz M O C O W I Z นะครับ อ่าแล้วก็ หรือดูตามรายละเอียดด้านล่างใน description ของวิดีโอได้นะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวสินค้าเครื่องออกกำลังกาย AB Rocket Twister ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกลับมาพบกันในวิดีโอต่อไปว่าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนกันต่อนะครับสำหรับในวันนี้นั้นก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ